ในการเรียนรู้คณิตศาสตร์เรื่องวิธีเรียงสับเปลี่ยน อาจไม่ค่อยเข้าใจหากอธิบายแค่เพียงกฎเกณฑ์ในตำรา แต่อาจารย์ปิยะรอดบำเรอ จากโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ได้ใช้กระดานอเนกประสงค์และบัตรตัวเลข สื่อการสอนง่ายๆ ที่จับต้องได้ ช่วยให้นักเรียนเกิดความเข้าใจได้มากขึ้น
ผมนายปิยะรอดบำเรอ ครูโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา จังหวัดนครปฐม สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ กฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ กฎข้อที่ 1 การทำงาน 2 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 มีทางเลือก n1 ขั้นตอนที่ 2 มีทางเลือก n2 วิธี ดังนั้นจะทำงานทั้ง 2 ขั้นตอนได้เท่ากับ n1 คูณ n2 วิธี กฎข้อที่ 1 กฎข้อที่ 2 การทำงาน k ขั้นตอนคือมากกว่า 2 ขั้นตอนที่ 1 มีทางเลือก n1 ขั้นตอนที่ 2 มีทางเลือก n2 ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่ k มีทางเลือก nk วิธี ดังนั้นวิธีทำงาน k ขั้นตอนก็จะเท่ากับ n1 คูณ n2 คูณไปเรื่อยๆ ถึง nk วิธี อันนี้คือทบทวนความรู้เดิมที่เราเรียนไปแล้วสำหรับเรื่องความน่าจะเป็นนะครับ มีหลายหัวข้อย่อย แต่ว่าเนื้อหาย่อยอันแรกเลยเนี่ยคือกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ ในบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการสร้างจำนวน 3 หลัก 4 หลักหรือ 5 หลัก โดยที่แต่ละหลักไม่ซ้ำเนี่ยเด็กจะตอบไม่ได้ว่ามีทางเลือกกี่วิธี โดยเฉพาะเรื่องของจำนวนเต็มคู่ เด็กไม่เข้าใจว่าทำไมเมื่อลงท้ายด้วยตัวอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ข้างหน้าเป็นศูนย์ได้ไหม เด็กก็สับสนตอบทางเลือกไม่ถูก เป็นตัวอย่างที่อยากจะให้นักเรียนทำความเข้าใจ เพราะว่าข้อสอบหรือแบบฝึกหัดชอบแนวอย่างนี้ อ่านโจทย์แล้วคำสำคัญหรือ keyword อยู่ที่ไหน 3 หลัก แต่ละหลักไม่ซ้ำกัน คำว่า 3 หลักเนี่ยแสดงว่ามีหลักอะไรบ้าง คำว่าจำนวนทีนี้ขึ้นต้นด้วยศูนย์ได้ไหม ไม่ได้ แต่ตอนนี้มันมีเลขศูนย์ใช้ไหม ไม่มี ตอนนี้เรามีเลขโดดกี่ตัว 5 ตัว อ่ะงั้นทุกคนเอาเลขโดดขึ้นมา
สำหรับห้องเรียนของอาจารย์ปิยะ เป็นที่เข้าใจกันดีว่านักเรียนทุกคนจะต้องมีบัตรตัวเลขพกติดตัวอยู่เสมอ
ได้ใช้วิธีการแก้ปัญหาก็คือให้เด็กได้เรียนรู้จากรูปธรรมไปสู่นามธรรม เรียกว่าบัตรตัวเลข ซึ่งสร้างจากตัวเลขโดด 10 ตัว 0 ถึง 9 ใบละ 1 ตัว
ก็อาจารย์ก็บอกว่าให้เราทำบัตรตัวเลขมาตั้งแต่มีตั้งแต่เลข0ถึงเลข9แล้วแบบแล้วแต่เราว่าเราจะต้องทำแบบสวยแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีลาย แล้วแต่ค่ะเคลือบแล้วเราต้องเคลือบให้หนาด้วยเพราะว่าเราจะใช้ได้นานๆนะคะ
ตอนนี้เรามีเลขโดดอยู่ในมือกี่ตัวครับ 5 ตัวจริงหรือเปล่าลองดูสิครูก็ไม่ค่อยสบายใจเห็นนักเรียนทำครูก็อยากจะทำมั่งเห็นไหมเป็นเลขกี่หลักครับ 3 หลักปกติแล้วเนี่ยบัตรตัวเลขเนี่ยถ้า ให้นักเรียนต่างคนต่างทำอยู่ที่หน้าโต๊ะตัวเองเนี่ยเด็กก็จะมองเฉพาะบัตรของตัวเอง ตัวครูเองก็ต้องมีสื่ออย่างนี้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็เลยได้ใช้แผ่นสังกะสีที่คิดขึ้นมาคือเป็นแบบลักษณะตัว L เพื่อส่วนบนเนี่ยจะเอาไว้เป็นวิธีที่จะสร้างจำนวนคู่หรือจำนวนคี่แล้วแต่โจทย์สนใจส่วนข้างล่างเป็นวัตถุดิบ หรือเรียกว่าคลังตัวเลขที่เราจะนำไปใช้ในการสร้างเพื่อให้เด็กมองเห็นว่าในคลังของเราตอนนี้ มีตัวเลขอะไรเหลือที่ ให้เลือก เพื่อจะตอบวิธีทางเลือกได้ถูกต้องครับอันนี้เรามีตัวเลขโดดเราเก็บไว้โซนล่าง เดี๋ยวเราจะเลือกตัวเลขไปวางด้านบนตามเงื่อนไขโจทย์คืออะไรครับ3หลัก ไม่ซ้ำตามโจทย์เลขโดดกี่ตัว จะเลือกมาวางที่หลักหน่วย มีทางเลือกกี่ทาง5ทางเดี๋ยวครูเลือกก่อนนะ ปุ๊บสมมุติเลือกตัวนี้มาวาง เอาละทีนี้นักเรียนเลือกบ้างเหมือนครูไหม ไม่เหมือนนะครับส่วนใหญ่คนที่เลือกเหมือนครูเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาดีเช่นกัน อ๋อเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนละไม่ต้องเปลี่ยนละไม่ทันละ ต่อไปนะครับ หลักหน้าสุดเรียกว่าหลักอะไร จะเลือกมาวางมีทางเลือกกี่ทาง4ทางเอ๊ะใบไหนดี หยิบใบนี้มาวางหลักต่อไปมีทางเลือกกี่ทาง3ทุกคนเลือกต่างคนต่างเลือกนะครับ เลือกเสร็จแล้ว ได้อะไรครับตัวอย่างบนนี้ 684 ทีนี้จะอ่าน ที่นักเรียนสร้างได้ ห้ามซ้ำกันนะครับ อ่ะ เริ่ม เอิ
268
ญได้268
726ค่ะ
726
678
678
842
478 276
248
โอ้โห
248
โอ้จ้า ซ้ำใกล้กันซ้ำโอ้โหใกล้ๆเลยซ้ำ เอาใหม่เอาใหม่
278
ซ้ำไหม ยังไม่ซ้ำเชิญ โอเคไม่ซ้ำกันเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับโอ้โหสุดยอดเลย มีเพียงคู่เดียวเท่านั้นที่ซ้ำกัน แสดงว่าใจตรงกันและนั่งใกล้กันด้วยนะ อ้าวมาดูวิธีเฉลยนะครับ เนื่องจากหลักหน่วยมีทางเลือกกี่ทาง5ทางหลักสิบมีทางเลือกกี่ทาง หลักร้อยมีทางเลือกกี่ทาง ดังนั้นจะสร้างจำนวน3หลักเนี่ยที่แต่ละหลักไม่ซ้ำได้เท่าไหร่60มาจากไหน นั่นคือเรานำอะไร ทางเลือกมาทำไม คูณกันแสดงว่าสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวน60ในเบื้องต้นอาจจะให้นักเรียนเนี่ยมาช่วยกันหยิบ จับที่หน้าห้องแล้วให้ช่วยกันวิเคราะห์ร่วมกันทั้งชั้นก่อนเสร็จแล้วเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วจึงให้นักเรียนนำบัตรตัวเลขของแต่ละคนขึ้นมา แล้วก็ช่วยกันสร้าง จำนวนจริงๆตามโจทย์ต้องการ เด็กเข้าใจและเรียนรู้ ได้ดีก็ต่อเมื่อได้สัมผัส ได้ลองช่วยกันพิจารณาถึงทางเลือกต่างๆว่าควรจะแยกประเด็นอย่างไร จะเป็นความรู้ที่ฝังแน่น เด็กจะลืมยากมากๆเลยเด็กจะจำแม่นมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของกฎเกณฑ์การนับเบื้องต้นมันเป็นพื้นฐานของเรื่อง ความน่าจะเป็นนักเรียนหยิบใบงานที่1ขึ้นมาครับหลังจากอ่านโจทย์แล้วคำสำคัญของโจทย์คืออะไร
มีค่าน้อยกว่า300
มีค่าน้อยกว่า300คำสำคัญอีกคืออะไรครับ
แต่ละหลักไม่ซ้ำกัน
แต่ละหลักไม่ซ้ำกัน ทีนี้โจทย์บังคับหรือเปล่าว่าเป็นเลขกี่หลัก
ไม่
ไม่ บังคับกี่หลัก
สองหลักหนึ่งหลัก
บังคับเปล่า
บังคับ
ไม่ได้บังคับครับเป็นเลขหนึ่งหลักได้ไหม หนึ่งหลักได้ใช่ไหม เห็นไหมมันพลิกแพลงอีกนิดหนึ่งแล้วขออาสาสมัคร อนุพัฒน์ออกมา ผู้หญิง อนุมาเชิญจ้ะ เดี๋ยวจะให้พานุพัฒน์สร้างจำนวน1หลัก1หลักนะพานุพัฒน์ตอบก่อนว่ามีทางเลือกกี่ทาง4ทางถูกไหมครับ ทำไม4อ่ะทั้งที่มี5ตัว ทำไม0ไม่ได้ ใช่0ไม่เป็นจำนวนเต็มบวกอ่ะแสดงว่าเขามีทางเลือกกี่ทาง อ่ะลองหยิบไปสิหยิบเลขอะไรไปวางหยิบเลขอะไร3ตัวเนี้ยน้อยกว่า300ไหม น้อยกว่าตามเงื่อนไขโจทย์นะ นี่คือจำนวนกี่หลัก1หลัก เอ๊ะถ้าไม่1หลักอ่ะ2หลักได้ไหม ได้นะคิดว่าหลักไหนมีปัญหา ทำไมหลัก10มีปัญหา ขึ้นต้นด้วย0ได้ไหม ไม่ได้ งั้นเราต้องหยิบหลักไหนก่อน หลัก10มีทางเลือกกี่ทาง4ทางอ่ะหยิบสิลองเลือก นักเรียนเลือกด้วยนะครับนักเรียนเลือกด้วยต่อไปเลือกหลักไหนอ่ะ0ใช้ได้ยัง ได้แล้วแสดงว่ามีทางเลือกกี่ทางนะ4ทางอ่ะอนุมาเลือก โอ้โหได้เลขอะไรครับ
13
จะสังเกตเห็นว่าเริ่มใหม่นะหลักหน้ามีทางเลือกกี่ทางนะ หลักนี้4คูณ4แสดงว่าสร้างได้กี่จำนวน โจทย์ข้อนี้ยังทำไม่เสร็จใช่ไหมครับ ข้างหน้า ต้องเป็นเลขอะไรได้บ้าง1กับ2ทำไม น้อยกว่า300แสดงว่ามีทางเลือก อ่ะเอิญเลือก หลักต่อไปขอเลือกหลักหน่วยก่อนแล้วกัน หลักหน่วยมีทางเลือกกี่ทาง ทำไม4อ่ะ ใช้ได้หมดเลย0ใช้ได้ยังตอนนี้ อ่ะมีทางเลือก4อ่ะเอิญเลือกนักเรียนคนอื่นก็เลือกตามด้วยนะครับ ไม่ใช่ตามบนกระดานนะเลือกตามความคิดของเรา อ่ะตอนนี้เราเลือกครบหรือยัง ยังหลักอะไรที่ยังไม่ได้เลือก มีทางเลือกกี่ทาง ทำไม มีเหลือแค่3ตัวอ้าวเลือก อ่านดิเขาเลือกได้อะไร203อ่ะเอิญเชิญเข้าที่ก่อน อ่ะ เราสร้างได้ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย24 3หลักสร้างได้24 2หลัก1หลัก รวม44อ่ะนะครับนักเรียนครับ จากที่เราทำเนี่ยขณะนี้เรามีบัตรตัวเลขอยู่ในมือ แต่เวลาเราสอบเรามีตัวเลขอันนี้เข้าไปด้วยได้ไหม ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้อง
มโน
นึกถึงบัตรตัวเลขอันนี้เอาเอง ให้มันอยู่ในจินตนาการ แม้มันจะเป็นนามธรรมเป็นแอบสแตรกบ้างนะนักเรียนก็ไม่ต้องกลัว ก็ต้องนึกเอา นึกถึงเหตุการณ์วันนี้ แล้วนักเรียนก็จะทำข้อสอบได้
อาจารย์ก็สอนไม่ยากค่ะแบบเอาที่นำไปใช้ได้ เข้าใจง่ายค่ะ
ถ้ามีบัตรตัวเลขเงี้ยค่ะ อย่างถ้าสมมุติว่าหลักนั้นมันเลือกได้หลายเลข แล้วถ้าเลือกไปแล้วเราเลือกอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น
ข้อเสนอแนะนะครับ ถ้านักเรียนมีตัวเลขเพียงชุดเดียวเนี่ยจะสร้างจำนวนที่แต่ละหลักไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าโจทย์ต้องการลักษณะที่แต่ละหลักอาจซ้ำกันได้ อย่างเช่นสร้างจำนวน 5 หลักที่อาจซ้ำกันได้ ที่เป็นจำนวนเต็มคู่ เด็กจะต้องรวมตัวกันถึง 5 คน เพราะฉะนั้นก็จะได้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งคือ เด็กได้มีมนุษยสัมพันธ์ต่อเพื่อนๆ ได้แลกเปลี่ยนความรู้กัน